เต็ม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 
เฮ้ยเอาเลยปะหนึ่ง
หนึ่งอะไรหนึ่งอะไร
หนึ่งสอง
หนึ่งอะไรโปรเทคเดี๋ยวเป็นบาน
โอเค
วิ่งไปชิคแฮนกับแม่งก็ยังได้เนี่ยเอาดิ ไม่จริงมาดิ เนี่ย
จะตายแล้วเนาะ
โอ้พี่จะตายพี่เอ้ย
เว้ย
ตายตายยิงตายหนึ่ง เดี๋ยวตัวไกลตัวไกลให้เกิดหน้าเมืองยิงมันยิ้วไข่วะกูดูชื่อก่อน
ยิงอะไรหรอไม่
แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คทำตัวไม่นี่อีกแล้วน่าเบื่อว่ะ
แจ็คไอ้แจ็คตัวมีปัญหาแล้วไอ้เนี่ย
เกิดฝั่งนี้
แจ็คมันยิงได้แล้วแจ็คไอ้แจ็คมันยิงได้แล้วแจ็คแจ็คมันยิงกันไหนแจ็ค
มันไม่เห็น
หลัง
ไอ้แจ็คยังไม่ยิงเหรอแจ็ค
ตาย
ตายตายตาย ไอ้แจ็คมันยิงกี่โมงแจ็ค
มันไม่ตายพี่ก๊อตอยู่หน้า
แจ็คไม่
ไอ้แจ็คไม่ยิงเลย
ต้นไม้ต้นไม้
กูท้อว่ะ ไอ้แจ็คไม่ยิงว่ะมันยิงได้ตั้งนานแล้วมันไม่ยิง
ตาย
เออแค่ก็จบ ไก่มาไก่มา
ของที่ได้แล้วน่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เก็บหมดพี่ก๊อตเก็บหมด
เฮ้ยช่วยก่อนดิเฮ้ย
ก๊อตมาเก็บผมก็
ช่วยกูก่อนดิเฮ้ย
พี่ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่
ล็อกอะไรวะล็อกอะไร
ล็อกของอยู่ใจเย็น
ให้เดี๋ยวมาเก็บของตัวเอง
เออ
ไอพี่อยู่ไหมบ้านมีศพไอพี่ด้วยนะ
ไม่มีอ๋อ เออไอใบมีในกระเป๋าเนี่ยเออมีในกระเป๋านี่แหละไม่ให้ละไว้ละ
เอ้ยมันวิ่งตามมาพี่มันวิ่งตามมา
อะไรไม่ได้ยินวะอะไรเสียงอะไรวะ
ไอ้บาสช่วยหน่อย
เสียงอะไรวะ
มันเอากูชุดเต็ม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 สวยสวยใครเกิดมาพี่ทิวสวย
กันแฮกว่ะ มาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะรับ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 
ตายหนึ่ง
สวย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  มันข้ามมาแล้วบอกหน่อยนะ
ปั๊มติดเต็นแล้ว
เอาข้ามมาเหรอ
ติดเต็นแล้ว
พี่เต็นปิงพี่เดี๋ยวผมขอฝั่งนี้ให้
ไหนอะ
เอ้ยบ้านช่วยหน่อยดิ
พอดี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 ไปเออสวย
ตายอีก
สวยสวยสวย
ตายหมด
กลับแล้วกลับแล้ว
ตายสอง ฝั่งนี้ไม่เห็นแล้วพี่
พี่หนูขอยาหน่อยได้ไหมอะพี่
เก็บเลยครับเก็บเลย
ได้ต้องบอกไว้พี่
ไอ้หลังเต็นโพสไปไหนแล้ว
มันวิ่งเข้าไปในโพส
มันวิ่งกลับไปโพสวิ่งกลับโพส
พี่
ถึกจังวะ แคนพวกมันแหละ แคนพวกมันนะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่ บาสระวังนะเนี่ยมันเก็บของอยู่ทางไม้
เต็นท์หมดยังพี่
มันจะรอดักไอตัวหน้าโพส
มันมาไม้นอน
ชิดแล้วชิดแล้วชิดแล้ว
ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วยิงดิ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 
ตายตายตาย
โอ้โหผมโดนไหนกดเฮ้ยพี่เต็นท์โพสมาแล้วเต็นท์โพสมาแล้วฝั่งเต็นท์ขาว พี่วัดระวังนะ
เห็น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 
กดหน่อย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 กดให้มันลงหน่อย
หน้าเมืองเข้าหน้าเมืองเข้า เต็นท์โพสเต็นท์โพสเข้าไปแล้วพี่ ก๊อตขวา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 มือจริงขวามือจริง
ตายหนึ่งพี่ เต็นท์โพสตายหนึ่ง
สวย
ฝั่งนู้นเลยพี่ฝั่งนู้นเลย
เอ้ยมีตัววิ่งเข้าเต็นท์สปริง
ตรงไหนพี่
ดูหลังไอ้ดิ
มันตรงเข้าเต็นท์สปริงอ่ะ
เฮ้ยฮันนี่
เนี่ยมันตรงเข้าเต็นท์สปริงเนี่ย
อุ้ยเฮียตก
เจ็บมากพี่ก๊อตเจ็บมากเจ็บมาก
รถแล้วรถจิ๊บแล้วรถจิ๊บแล้ว
เอ้า
จิ๊บ
ตาย
เข้าอีกตัว
พี่เดี๋ยวผมช่วยเต็นท์โพสอ่ะ
เดี๋ยวผมเข้า
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
ตายอีก
สวย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งไหน
เข้าในเต็นท์แล้ว ผมจะข้ามไปไงวะพี่
อยู่เต็นท์ไหน
ฝั่งอยู่มันอยู่ฝั่งนี้
หลังมาวะพี่
เดี๋ยววะ
เนี่ยหน้าผม
ฝั่งกระสอบทราย
เต็นท์สองเต็นท์สอง
เต็นท์สองแล้วเขาเต็นท์สองแล้ว
ตายตาย
เดี๋ยวผมดักหน้าเมือง
เพราะว่าเหลือในโพสตัวเดียวนะ
ในโพสตัวหนึ่งพี่
ใช่ใช่
หน้าเมืองมาเมืองมาใช่
ยิงได้เอง
เอาละ
สปริงเคลียร์ เฮ้ยพี่หินสองหินสองตัวนี้เข้าพี่
พี่ก๊อตแน่นปะ
ยังไม่แน่นน้องมีเซต
เนี่ยในโพสตัวหนึ่งอ่ะ
เอ้ยออกมาช่วยรับหน้าไอ้นี่หน่อย
รับแน่นหน่อยดิพี่เยอะเลย
มันฉีกแล้ว
จะวิ่งแล้วมันจะวิ่งแล้วมันฉีกแล้ว
ข้างไม้ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ใช่ไม้นอนเอาติ๊กลงมาแล้ว
ติ๊กพี่มันนี่หว่า
ตรงไหนตรงไหน
มาแล้วนี่มาแล้ว
เอ้า
เหี้ยเยอะเกิน
เอาไหมนี่พี่
เฮ้ย
ตายตายพี่
ข้างหลังมา
หลังมา
หลังมาหลังมา
หลังหน่อย โอ้โหเฮียแม่งดูหลัง หลังเข้าแล้วนะพี่ ใครเนียนวะ
ไอ้ยาทั้งยาทั้งโล่หมดเลย
ไปพี่เดนทันไหม อุ้ยทัน
ไปเก็บศพมันกัน
แม่งโดดข้ามหัวพี่เดน
อันนี้ศพใครอ่ะ
เก็บดีเก็บดี
เก็บ
ไม่รู้ศพใครอ่ะ
ไอ้ผมไม่ได้ยิง
ไม่ดิ้นไม่ได้ได้
ไอ้มันได้มาแล้วมันได้มาแล้ว
แม่งโดดข้ามหัวพี่เดนอยู่เลย
เหรอไม่เห็นได้ไงวะ
มันวิ่งเข้าเตียงนะวิ่งออก
ทั้งปวดเยี่ยว เฮ้ยพี่บูมาแล้ว
โอ้ยเฮ้ยหมดเลยว่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ถอยมาถอยมา
สองตัวสองตัวสองตัว
ถอยมาดิ
ถอยไม่ได้
ไม่มาอยู่หลังบ้านฟ้ามาอยู่หลังบ้านฟ้าช่วยได้
แล้ววัดปูทิ้งเหรอ
ไม่ก็ยืนไว้ดิผมยืนบ้านเล็ก
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
ยาหมดยาหมด
มันมาแล้ว
ยาหมดว่ะ
มาบ้านดำ
แค่นี้แค่นี้
พี่ไปท่าน้อง
กูโดน
มันอยู่บ้านฟาร์มแล้วมันจะวิ่งแล้วน่ะ ไปหนึ่ง
ตาย
หมดรถบ้านตายยัง
สกาฟ้าเพียบเลยตรงนี้
รถบ้านตาย
โอเคสวย
ใครเกิดไปท่านะ
ผมมั้ง
เก็บของในสกาฟ้าดิ
ไม่มีเป๋าพี่
ของเล่นเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไหน
เยอะบริเออเยอะ พอเข้าแล้วพอเข้าแล้ว
ตายตายตายอุ้ยเอาหลังมา เอ้า รถบ้านมารถบ้านมาตัวนึง
บ้านเจ็บวิ่งไปทางนู้นแล้วรถบ้าน
ดีเคมันรอเราไว้
ชิดเลยดิ
แม่ง
ใต้อู่ใต้อู่ใต้อู่เป็นไงเดี๋ยวอ้อมไปหินสี่ก่อน
อูเล็กมีอูเล็กมี
ต้องการแม็กต้องการโล่ต้องการยาต้องการทุกอย่าง
หน้าบ้านแดงมีนะระวังมันยิงนะ
รถแม็กรถแม็ก
ไอ้เหี้ยมันขึ้นบ้านสองชั้นแล้วว่ะ
มีโล่อะตอนนี้
ตายขาว เนี่ยชาร์จใต้อู่หน่อยดิ
เดี๋ยวถอยมา
ได้ชาร์จได้ชาร์จได้ชาร์จได้
โอ้โห
เฮ้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่งเดียว
บ้านตู้เย็นบ้านตู้เย็น
บ้านตู้เย็นมาไงอ่ะ ไม่ยิงเหรอบ้านฟาร์มอ่ะ
โอ้โหเรียกวิ่งเข้ามาไงเนี่ย
มันไม่ยิงแต่เราเนี่ย
สองแค่ ตายตายตายบ้านดำตาย เหี้ยบ้านตู้เย็นมาไงวะสองตัวไม่มีใครดักกันดิ
เดี๋ยวต้องดักด้วยต้องดัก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 หน่อยได้ปะ
โอ้ยเฮ้ย ตาย
บอกว่าแป๊บดึง
พี่เอาระเบิดไปเอาไป
พี่นึกว่าไม่มีหลังโรงพยาบาล
IMI อ่ะอู่เก่าใช่ปะ มีตัวหนึ่งอ่ะ ที่มันเคาะพี่มันจะปัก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 ไป
โอ้โห แม่งกูยิงไปสาม
เกินคนเยอะเกิน ครับสวัสดีครับ
โอ้โหเกิดสอง
หลังรั้วโรงพยาบาลรั้วโรงพยาบาลมีตัวนึง
ไปลองรับหน่อย
ตาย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 
ข้ามอาร์ตอาร์ต ตามพี่บัว เจอว่าจีวะ เดี๋ยวนั้นเราสองตัว
ตรงนี้พี่หยกไปเนี่ย
ไม่พี่อยู่อีกฝั่งพี่อยู่บ้านแดง อยู่บ้านดำอยู่บ้านดำ
ผมจัด
มาเร็วมาเร็วเร็ว ตู้
เออ แม่ตัวเปล่ายิงเป็นแม็กกว่าจะตาย เอ้ยมันอยู่โรเล็กอยู่โรเล็ก
ช่วยหน่อยดิ ไม่มียา
โอ้โหเฮ้ยโดนหน้าหลัง
เออไม่มียา
ไอ้ต่อไม้ตาย
หมดแล้วหมดแล้วเต็นท์หมดแล้วเต็นท์หมดแล้วเร็วเร็วเร็ว
พี่หนักพี่บาสนั่นเลยพี่